เลโก้มะเขือมะเขือ ไปไปอยู่จำปาดง
ทำไมเขาโผล่หัวมาใกล้ขนาดนี้เนี่ย
ไปอยู่จำปาดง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 ไหมไปอยู่ไหมอ้าวไม่เท่า
ดีใจใหญ่เลย
อันนี้ก็อันนี้ก็เยอะนะนี่
ว่าไงพี่นิก
เอ อ
ว่าไง
นั่นเห็นไหมบางมงคลน่ะมันมีหัวจักเออ เออโก้โอ้
ว่าไง
ขนเขางามเนาะคิ้วพริกเก้งกว้างเนาะเฮ้ยสูงเนาะเฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง คิดถึง คิดถึง คิดถึง
เออเอามาแล้วนี่มาแล้วนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาดูบางมงคล
มันไม่แคร์ใครเลย
ไม่แคร์กันเลย
มันงอน มันงอน ไม่ใช่ สงสัยเลโก้ไปหาหนุ่มใหม่มันก็เลยงอน
มงคล
เออมันน้อยใจแล้ว
มงคล
นี่เห่านี่เสียงเห่านี่เกินแล้วเนี่ยโอ้เราก็ลืมซื้อไก่มาเลยเนี่ย
เลโก้
เสียงเห่ายิ่งกว่าตัวผู้
พอแล้ว พอแล้ว
โอ้
เออมาอยู่จำปาดงไหม
เป็นสาวเป็นนาง
กลับมานี่เนียน
อยากไปอยู่จำปาดงไหม
กลับมานี่เนียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แล้วใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเด็กอีกแล้วนี่เป็นเด็กแล้ว
เออเหมือนกลับเป็นเด็กใหม่เนาะ
เป็นเด็กใหม่แล้วนี่ เป็นเด็ก
เออ กี่ปีแล้วเนี่ยป้า
อย่าอ้อนอ้อนอ้อน
เจ็ดแล้วนะเจ็ดปีแล้วนิกกี้เจ็ดปีแล้วนะ
เออ นี่เพิ่นเพิ่นอ่อนนี่เพิ่นอ่อนนิกกี้
เนี่ย
นิกกี้
อันนี้ก็อยากจะแอบอิงกับเขา โอ้โหอยากจะแอบ
เฮ้ยเองออกไปเขาไม่ชอบเองออกไปออกไป
ไม่อาบน้ำแล้ว ไม่เล่นโคลนแล้วอาบน้ำแล้วฮ่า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 สนุกใหญ่แล้วฮ่าฮ่าฮ่าโอ้มีหมาตัวนี้ด้วย
เออมันมา
มันน่าเรามาเจอกันอย่างนี้
โอ้อืม คิดถึงบ่
เห็นยาชี
คิดถึงบ่อืม คิดถึง
สงสัยเขาคงเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ยต้องถามไปแอนก่อน
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าหากไม่เรียบร้อยเนี่ยไอ้เนี่ยไม่หลบ
อ่าตัวนั้นเห็นไหมมันหลบให้แล้วน่ะ
อ๋อ
อ่ามันหลบ
มันหลบ
เพราะว่าไอ้นี่มันมันโดนเขา
เออ มัน
โดนเขาหนึ่งคืนไปแล้วเนี่
มันได้อะไร
อ๋
ย
อ่า
อ
ไอ้นี่ไอ้
งอนแล้ว
คนก็เลย
งอนเหรอ
เออ งอน
เกิดการงอนนะฮะ
เนี่ย งอนเลยเนี่ยเห็นไหมงอนเลย
ไอ้มะเขือไอ้มงคลมันไม่ มันไม่เอามะเขือมันก็ไม่เอามัน
มันบอกว่าเฝ้าตั้งนานไม่ได้กินมันบอก
อ่า
เออ
เนี่ยเฝ้าตั้งนานไม่ได้กิน
อ่า
มีการงอนนะครับ
เลโก้เลโก้หลายใจใส่เรียบร้อยแล้ว
เลเลโก้เลโก้
ล้าง
โก้
นี่นะฮะ
อืม
งอนไอ้ไอ้ตัวที่งอนชื่ออะไรนะ
มงคล
มงคลมงคลนี่งอนจริงดูเลยนะงอนจริงเลย
อ่ามันงอนจริงมันไม่ออกมาหาเราเลย
ไม่ใช่ว่า
อืม เออ
มันงอนว่าเราเอาเลโก้เอาไปให้
เออ
ไปให้บ้านอื่น
เออ ให้บ้านเออ
มันมันไม่รู้ตัวว่ามันมันมันไม่หล่อไง
เออ
ความหล่อไม่ถึงไง
ก็น่าสงสารมันเนาะเฮ้ยมึงดู
มงคล โอ้ยน้อยใจโอ้โอ้มองไปแป๊บแป๊บ
มงคล โอ้ยมงคล
น้อยใจ
อืม
ขนพินิกมันสั้นลงไหมเนี่ย
เออสั้น
อืม
มันเขาเขาเขาผลัดขนใหม่
มันออกมันโป่งมันมัน
มันผัดขนใหม่
ผัดขนใหม่
เออ
มันร่วง
ตอนตอนนั้นมันร่วงมากเลยตอนนั้นน่ะ
เออ
ที่ป้ามาข้างก่อนยังร่วงอยู่เลยมันผัดขนใหม่แล้ว
เออร่วง
มันขึ้นใหม่อีก
ขึ้นใหม่มันเปลี่ยนขนแล้วมันเป็น
อย่าลืมนะเขาไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเขาเจ็ดปีแล้วนะ
ไม่ใช่ แต่ว่าเขาเหมือนเด็กใหม่แล้ว
อ่าเขาเจ็ดเจ็ดปีแล้ว
มะเขืออะไรมันพาทำอะไรมันก็ทำตามเขาน่ะ
แยกลาลาลา
อืม
เธอ เธอกัดล็อกกี้
เออ
เธอมีโทษ ก็เลยได้กลับกกอกเหมือนเดิม
ฉันดีใจได้เข้ากกอกดีใจมาก
เขาบอกว่าเขาจะได้กลับกกอกใช่ไหม
แมนเขาดีใจมาก
มันมีหลายตัวนั่นนี่อ้าวเห่าเหลือเกิน
อืม โอ้ มาหลายตัวเลยโห
ไป
ไป
ไปแล้วมีของฝากไอแอนอยู่บ้านแล้ว
ไป แม่แม่แม่บ้านหน่อยก็จะมาดู
อืม
นี่กับข้าวผู้อาหารเยอะ
ข้าวให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับสับสับสี่ตัวก่อนจริงๆอ่ะมือมืออะไรก็อ่ะอันนี้ก็โอ้โห
อืม เออ จับจับอยากจับอยากจับอยากจับ
นี่นะผมเรื่องนะเลโก้
เออ
เลโก้มามือหน่อยเลโก้เลโก้มือ
เลโก้มาจับมือแล้วจับมือ
เลโก้
เลโก้จับมือ
โอ้ ย
ไปทางนู้น
จับมือจับมือ
ลำยาที่หว่าบ่
แม่
โน่นโน่นไปหาป้าแตนเร็วเร็วไปหาป้าแตนเร็วไปหาป้าแตนจับมือจับมือจับมือ จับมือ
มือมา มือมา
รู้สึกว่า
มือมา
รู้สึกว่ามันมันมันดีกว่าอยู่ตรงนั้นนะมันดีอยู่อยู่บ้านเรา
มือเปื้อน มือเปื้อนว่ะ มือเปื้อนอ่ะเอ้ ย
หนูมันรู้จักว่าจับมือมันก็รู้จักว่าจับมือ
มันออกไม่ได้เพราะว่ามันควัดไม่ได้
มันใช่
มันเป็นปูน
อ่า
เนี่ยตอนนั้นมันเป็นอย่างนี้แหละ
เออ
แต่มันเป็นปูนไงเจ็บขา
ไอแอน แปลว่าเออไอแอนมัน
นะ
อืมอ่ะมันฝึกดีกว่าอ้าวไปนอนแล้ว
นอนต่อ
ฮะ
มันเมื่อยเนาะ
ไปนอนแล้วผู้มันเหนื่อยแล้วผู้เอากี้ก็ไปแล้ว
เฮาตั้งนานไม่ให้อะไรกินมันหรอ
อืม กลับก่อนนะ
ไปดีกว่า
กลับก่อนนะ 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 กลับก่อน ไป
นี่มีความสุขดีมีเพื่อน
อ่ะมันมีเพื่อน
มันมีความสุขมันมีเพื่อนไงมันใส่ไม่ได้ขามันยาวฉันยังใส่ไม่ได้เลยทุกคน เอ้าเสือ
เออเหมาะ
ชัดๆเลย
เหมาะกับเรา
ขโมย ขโมยชัดๆ
เป็นยังไง เป็นยังไงเสือ
นี่เรากระเรียนไงมัน
เป็นยังไงเสือ
นี่เนื้อมันเริ่มใสแล้วนิด
เอาเนื้อมันเริ่มใส
อ๋อ
ๆอืม
มันหวานแล้วนะแต่
เออ
ลำไยไปเลยคือดกกระดกกระโดดแท้เนี่ย
ตั้งแต่ปีหกสามมันเป็นนะเพิ่งมาเป็นปีนี้แหละ ตั้งแต่ปีหกสาม
มาต้นบ่
เหมาต้นนะ
ต้นที่สองร้อยบ่จะไปไลฟ์สดเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดขาย
อืม
เอาไปไลฟ์สดขาย เอาเงินเข้าปู่สองปู่
อืม
แม่น
มันหวานแล้วนะ
ไม่หวานแล้ว
ไม่หวาน ต้องเลือกหาหน่วยใหญ่ๆมาเลย
แต่รอให้เนื้อมันเยอะ
อ่ะแอน
ลูกดกมาก
กันทายมันไม่งามทายเลย
เออเผลอกันละ
อืม
เมื่อกี้จากปากหมามา มามาแกะลำไยเข้าปากตัวเอง มันอร่อยอย่างนี้นี่เอง หวานแล้ว
ใช่แต่รอเนื้อ
มันเริ่มหวานแล้วมัน
จริง ๆ มันลูกใหญ่มากเลยนะ
มันใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
มันใหญ่กว่านี้
อืมเพียงแต่ว่าลูกมันยังไม่โตเต็มที่เท่านั้น
ยังไม่
ใช่
เอง
โตเต็มที่
แต่มันหวานแล้ว
เราเข้าใจอยู่ว่าคลิปนี้ต้องยาวหน่อย
ฮะอะไร
คลิปนี้ยาวหน่อยนะคลิปนี้น่ะ
เออ
เพราะเราจะเราจะกินจนอิ่มก่อน
กินไปเรื่อย
ไปเรื่อย
อืม
จำได้ไหมปีนั้นน่ะ
ปีหกสาม
ปีหกสามมันก็ดกแบบนี้แหละ
ๆแบบนี้เลย
ๆ อ๋อ ปีแรกที่ที่มีข่าวตอนนั้นน่ะเหรอ
อ่า อ้าวนี่แหละ เขามา
อืม
นักข่าวกินกันตรงนี้แหละ
อ๋อเหรอ
นักข่าวมาบ้านย่าก็จะมาต้องมากินนี้ต้องมากิน
มี มีให้เก็บถึงพื้นเลย
ตรงพื้นมันก็จะเกินไปเพราะว่าเผื่อไม้เดินผ่าน
มาเยี่ยม
เสือน่ากินเมื่อกี้เลยจะพื้นเลยนะ
อ้าวเราก็ลืมนึกถึงจุดนี้งั้นเรากินไปแล้วอะทำ
อ่า
เออเสือลืมนึกนั่งกินอย่างเงี้ย
ไงอ่ะ
อ่าการกินข้าว
บางลูกมันยังไม่เต็มบางลูกมันก็เต็มแล้ว
อ่า
อืม
เราต้องหาลูกที่มันอ้วนๆใหญ่ๆ
อ่าต้องเลย
ยังยังไม่เต็มมันใหญ่กว่านี้
อืม
เกือบเท่าเหรียญบาทหนู
แล้วอีกนานเท่าไหร่
อีกประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
อีกหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ก็
เดือนหน้า
วันนี้วันที่สี่กรกฎาก็ประมาณอ่าต้นเดือนสิงหานะฮะ
ต้นละร้อยพอดีเลยป้าเอาไปขายต่อเนี่ย
อ่า อ่า
เอาต้นละร้อย
ใช่
ผลต้นละร้อยเฮ้ย
อืมอ่าคุยกับแม่อาชีเลย
เราจะไปหาลูกที่มันใหญ่ๆหวานๆนะ
ตั้งแต่ตัดมันสาม
อืม
ดูดิ
ปีหนึ่งมันจะขึ้นใหม่
เห็นไหม
โอ
เรือมันเห็น้ชัดแล้วว่า
อู้
อ๋อครับ
มันจะมีแนวโน้มที่จะ
ใกล้แล้ว
อ่าใช่
สวยใสต่อไปก็จะได้ช่ำๆนะฮะ อืม
เข้าใจอยู่ว่าลำไยจะมีเยอะทั่วประเทศ แต่ที่กกอกเรามีแค่ต้นเดียวนี้นะคะทุกคน
ใช่
เราจะพิเศษบ้างราคาพิเศษ
ใช่
เพราะมันมีแค่ไม่ใช่สองต้น
มีแต่
มีสองต้น
สองมีสองต้น
คิดดู
อันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วย่า
อุ๊ย ตั้งแต่แอนเท่าอาชีพ
มันนานแล้วนะจะทำหมันมันไม่ใช่ทำหมันสิทำสาวให้มันอีกรอบนึงใช่ไหม
นานแล้ว ใช่
ตัดต้น
อืม
ตัดตัดแล้วก็มาแตก
มาแล้วให้
ท่านปลูกใหม่
อีก
นะให้มันปวงใหม่
อ่าให้ปรุงใหม่
ก็คือรออีกสองสามปีมันถึงจะขึ้นเท่านี้อีก
อืม
ให้การทำเสาตรงนี้สุกแล้วเนี่ย
หลายปีแล้ว
โอ้โหตรงนี้หวานช่วย
แต่ว่าไอ้สสาวใหม่นั่นไงเนี่ยหญ้าที่หญ้าตัดเนี่ยอะไรไง
อืมเป็นไง
ที่เขาตัดแล้วมันแตกยอดออกมา
โอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่
นั่นคือรอยตัดแล้วก็ให้เขา
รอยตัดแล้วก็ขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่นะนี่
อืม
ใช่
อันนี้สุกมันก็สุกแล้ว
ทำสาวใหม่ให้มัน
ถ้าไม่ทำลูกมันจะเล็กใช่ไหมหรือไม่ติดลูกเลย
ไม่ติดลูก
โอ้ยไง
เออนั่นน่ะโพนั้นล่ะ
อันนี้ละมันสุดยอดแล้วไปเห็นแล้ว
อ่า
โอ้ นั่นแหละ นั่นแหละใช่เลย
นี่คือเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วใช่ไหมลูก
เกือบเต็มที่เนี่ย
อ่า ดูดูดู
เกือบ
โหความหวานทุกคนนี่เนื้อมันอย่างนี้เลยอ่ะไม่ตาขนาดไม่ตาไม่ได้เอามาเนี่ยหรือมันตายังมองเห็นชัดขนาดนี้เลยเนี่ย
เนื้อเยอะ
เปลือกแล้วก็สบายมาก เป็นปุ๋ยต่อ
เอาเอาเก้าอี้มานั่งกินแล้วก็อิ่มแล้วก็อิ่มแล้วก็ไป
เออ
นี่แล้วก็ไป
อิ่มละใช่ไหมเ
ต้อง
อิ่มละ
สือ อิ่มละ
อิ่มแบบเด็ดแล้วต้องกินให้หมดแล้วก็ไม่ต้องเอากลับบ้านใช่ไหมอิ่มละ
อ่า
เราเปิดศึกเลยไหม
ยี่สิบเก้าบาท
กินคาต้น
ใช่ กินข้าวต้นเอาเก้าอี้มานั่งเลยอิ่มไปเลย
ใครกินเท่าไหร่ก็อิ่มไปเลย อิ่มไปยี่สิบ
อืม
แนน
ไม่ให้หักนะ
แนนไม่ฮะเอาเลย แบบปิดกินปิดกินปิดกินแล้ว
อืม
ใช่ให้ปิดกินเอา
นั่ง ใช่ก็เอานั่งเก้าอี้
ถ้าถ้าร้อนในก็ไม่เกี่ยวกับเราอืมทุกคน พวกนี้คือมันมันมัน
อิ่มละยี่สิบบาท
ยังไม่เต็มที่เดี๋ยวมันก็กินได้แล้ว
มาสู่เราก็มา เรามาเรื่อยๆอยู่เนาะเสือเนาะมาเรื่อยๆมารับแอน
ทุกอาทิตย์อยู่แล้วจะยากเลยล่ะ ต่อ
ใช่ เอาเก้าอี้มานั่งกินเลย
โอ้ย
นะ
น่ะน่ะน่ะหูตัวถึง
โลมันสูงหลายก็มันจะขึ้นห้อง
โพน้อยๆนะโพน้อยๆนะมาละคือละเต็มละ
มันสูงเกิน
ยันทอนงามันสิ
โอเคทุกคน ได้
อ่ะไป
กินร้านมันสีหอดใน
ห้านาที
แม่สิปั่นอยู่บ่ปั่นน้ำอยู่บ่
นะฮะก็ขอบคุณนะฮะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ
ปั่นน้ำ
สวัสดีครับ
เอายังไม่ถึงค่อยยังไม่ถึงเลยเสือต่อบ่
ก็ต่อกันหมาไงยะ
อ๋อต่อ
คลิปหมาจะไม่ถึงหมดแล้วก็ต่อคลิปหมา
เออต่อกับคลิปหมาเนาะ
โอ้ปล่อยเองมาต่อ
มาได้มาได้สี่อันนี้ได้ห้า
ปั่นปั้นอันนี้เขาเนี่ยฝน
ทำไม เกิดอะไรขึ้นกับหมา
อันน้ำมะพร้าว
แม่นี่ของเจ้านี่
เออเอาเข้าไปไว้แม่
เอ้ารักมาตลาดเลยโคตรเราจัง
เออละมาตั้งแต่คุณล่ะอะกับปาทบาลสองคนคนละผืนเอฟซีจะคุณเพนเลยวะแอน คุณเพคุณกองแก้ว กองแก้วให้ผ้าเขาเยจิวดำแล้วบ่หน้านะจ๊ะยังไม่ดำเนาะ
กับอันนี้พร้อมแล้ววะนี่แล้ววะ
ดำแล้วถ่ายมูแล้วก่อน
มีชัวร์ไม่สุด
สุดอย่างเดียว
อืม
ถ่ายมูแล้วมาซะก่อน
ถ้าว่าเราดำแล้วเอาอันนั้นนะเอา
ไปมาแล้วบอก
มาแล้ว
พัดลมเปิดอยู่ขนาดนี้
เพิ่งมา เอาเพิ่งมาตอนเที่ยง
เอา
มีเอาบ่มีเอาไปแซมบ่
ก็บอกแล้วว่ารถไฟวิ่งผ่านมันมาแล้ว
แต่แต่แกก็เลยกันนะ
มันที่อยู่แบบคน
เนสนะสี่ปีสี่ปีก็เป็นสามปีสามปีก็เป็นสี่ปี.